เพื่อนๆอยาก ankle break ตัวประกบให้เข้าบิดเข้างอกันไหมครับ เพื่อนๆอยาก snatch back ให้ได้แบบลิลาดหรือ Harden หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ คลิปนี้เป็นคำตอบให้คุณเลยครับ ผมรับรองเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเอานำไปฝึกต่อนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเพิ่มโอกาสการ ankle break ได้มากขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนที่คลิปนี้จะเริ่มนะครับ ผมฝากเพื่อนๆไปกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป และใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็อย่าลืมไปกดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ การหยุดที่เราจะมาพูดถึงกันในกันวันนี้นะครับเป็นการหยุดที่ทุกคนนะครับควรต้องทำได้อย่างถูกต้อง การหยุดจากการเลี้ยงนั้นนะครับมันมีหลายแบบมากๆเลยนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการเคาะบอลข้างขาเพื่อหยุด กับการ snatch back ละกันนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับเราต้องบุกแบบเร็วเลยนะครับ แบบ attack แบบเต็ม speed เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปหาตัวประกบ step ที่ สอง คือชนตัวประกบนิดๆนะครับ แบบไม่ต้องแรงมากนะครับ และ step ที่สามนะครับก็คือหยุดให้เร็วที่สุด ซึ่งตรงนี้แหละครับมันทำไม่ง่ายเลยนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ step ที่ หนึ่ง การ attack ให้เร็ว การที่เราจะสามารถโจมตีได้เร็วนะครับ เราก็ต้องสามารถเลี้ยงบอลได้คล่อง เวลาเราทำท่า snatch back พวกนี้นะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ เวลาเราโจมตีขวาใช่ไหมแล้วก็จะ snatch กลับโดยมีขาขวานำหน้านะครับ ส่วนถ้าไปทางซ้ายนะครับก็จะ snatch กลับโดยมีขาซ้ายนำหน้านั่นเอง แต่ไม่จำเป็นต้องทำตามนี้ก็ได้นะครับ เพราะบางทีผมแบบ snatch ขาขวาตอนไปซ้ายก็มีนะครับ เพราะบางทีเนี่ยผมถนัดขาขวามากกว่า step ที่สองครับการชนตัวประกบ การชนตัวประกบนะครับจะทำให้ตัวประกบเสีย balance ซึ่งส่งผลให้เขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ หรือควบคุมร่างกายได้ยากนั่นเอง ถ้าหากโดน cross แบบนิดนึงนะครับก็อาจจะล้มได้เลยนะครับ การชนนั้นนะครับมีหลายแบบมากๆเลยนะครับ แต่ที่ผมจะมาบอกในวันนี้ ผมว่าบางคนก็อาจจะพอเดาได้แล้วนะครับ เทคนิคนั้นนะครับก็คือ หนึ่ง off hand และ สอง หัวไหล่ครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ off hand เลยนะครับ off hand นะครับก็คือมือข้างที่ไม่ได้เลี้ยงบอลนั่นเองนะครับ เราจะเอา off hand มาทำอะไรคำตอบก็คือเราเอามาดันตัวประกบที่ขาหรือเอวแบบเบาๆนั่นเองนะครับ แบบเนียนๆนั่นเอง ก็ลองดูคลิปพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับว่าเขาใช้ off hand กันยังไง off hand นะครับเป็น skill ที่ต้องฝึกเลยนะครับ เพราะถ้าไม่ฝึกนะครับมันจะไม่ชิน ถ้าสมมติเราฝึกคนเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องมีคนกันก็ได้ครับ ก็เอามือดันอากาศไปนั่นแหละครับตอนเรา snatch back กลับ แล้วก็ สอง ที่สำคัญมากๆนะครับกรรมการจะได้ไม่เป่า offensive foul นะครับว่าดันตัวประกบได้นะครับ มาต่อกันที่ชนแบบที่ สอง ครับ การใช้หัวไหล่ชน อันนี้นะครับก็ตรงตามชื่อเลยนะครับก็คือการเอาหัวไหล่ไปชนตัวประกบนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยจะมีโอกาสฟาวล์น้อยกว่าด้วยนะครับ แต่ว่า off hand ผมว่าได้ผลมากกว่า แล้วทีนี้เราต้องสร้าง contact หรือชนในจังหวะไหนล่ะคำตอบนะครับก็คือจังหวะก่อนที่เราจะ snatch back นั่นแหละ เพื่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะทำให้ตัวประกบ off balance หรือเสีย balance นั่นเอง พอเรา snatch back กลับมานะครับเขาก็จะไม่สามารถหยุดได้ทัน และการชนนะครับยังเป็นการเพิ่มโอกาส ankle break อีกด้วยนะครับ ต่อมาครับ step ที่ สาม การหยุด การหยุดที่เราต้องการนะครับก็คือการหยุดที่รวดเร็วนะครับ เพราะเราจะได้มีเวลาทำอะไรต่อไป โดยที่ตัวประกบยังกลับมาตั้งตัวไม่ทันนั่นเอง การที่เราจะสามารถหยุดได้รวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะครับ เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อของเรานะครับต้องมีความสามารถและความแข็งแรงพอด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างท่าออกกำลังกายที่บ้านให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แต่หากเพื่อนๆอยากดูเต็มคลิปนะครับเรื่อง decelerate หรือการลดความเร็วนะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้า ร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ ก่อนที่จะทำทุกๆท่าในคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนยืดก่อนนะครับ ผมเน้นจริงๆนะครับว่าให้ยืดก่อนนะครับ เพราะถ้าหากเราไม่ยืดนะครับ การทำท่าพวกนี้นะครับ มันทำให้เส้นเอ็นของเราทำงานหนักนะครับ หรือกล้ามเนื้อบางส่วนที่ไม่เคยได้ใช้งานเนี่ยก็อาจจะให้ทำงานนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ยืดแล้วนะครับ เราอาจจะบาดเจ็บได้ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าการยืดมันเสียเวลานะครับ แต่ว่าเชื่อผมเถอะครับ เรายืดแค่ ห้า นาทีนะครับ ดีกว่าเจ็บเป็นปีนะครับ ส่วนที่ผมอยากให้เพื่อนๆยืดนะครับ ก็คือส่วนของน่อง ข้อเท้า หัวเข่า quad และ hamstring นะครับ แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายนะครับก็ต้องยืดเช่นกันนะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมพูดก็คืออยากให้เน้นยืดตรงนั้นนะครับ ท่าแรกครับ skaters ทุยนั่นมัน sketcher นะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้อง skaters อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเกม เราต้องเอาท่าออกกำลังกาย skater นะครับ ท่านี้นะครับ บางคนอาจจะเคยทำแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะครับ นั่นคือการกระโดดจากซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายนั่นเองนะครับ ผมอยากให้ทุกๆคนโฟกัสกับการ landing นะครับ ไม่ใช่การกระโดดให้ไกลหรือสูงนะครับ ไม่เอานะครับ โฟกัสกับการ landing พอเราลงมาจากการกระโดดแล้วนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆค้างอยู่ใน position นั้นแบบมี balance นะครับ ให้ได้สัก สอง วินาทีแล้วค่อยกระโดดต่อนะครับ ก็แบบในคลิปนี้เลยนะครับ โดยขาอีกข้างนะครับที่ไม่ได้อยู่บนพื้นเนี่ยก็อาจจะไขว้ไปด้านหลังก็ได้นะครับ เพื่อรักษา balance ไม่งั้นเพื่อนๆก็อาจจะล้มได้ ท่าที่ สอง ครับ สไลด์ออกตัวแล้วหยุด เราก็มาดูกันครับว่าท่านี้ทำยังไง อย่างแรกก็เหมือนชื่อเลยครับ ก็คือสไลด์ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือเราจะเอาเทคนิคที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถกดไปดูที่มุมบนขวานี้ได้เลยนะครับ แต่ดูคลิปนี้จบก่อนก็ดี เทคนิคนั้นนะครับก็คือการเอาเท้าไปด้านหลังแล้วดันตัวออกมานั่นเอง เทคนิคนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถออกตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าหากเราสไลด์ขวานะครับก็ให้ใช้เท้าซ้ายถอย ถ้าสไลด์ซ้ายก็ให้ใช้เท้าขวาถอยนะครับ พอดันตัวเองออกไปแล้วใช่ไหมครับ ผมอยากให้เพื่อนๆแบบวิ่งเต็ม speed ไปเลยนะครับสัก สอง สาม เก้า แล้วก็หยุดแบบ หนึ่ง สอง ตามในคลิปนี้เลยนะครับ โดยตอนหยุดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสกับการย่อและอกไม่ก้มลงพื้นนะครับ อกไม่ชี้ลงพื้น ครั้งแรกๆที่เพื่อนๆทำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทำแบบไม่มีบอลก่อนนะครับ แต่ถ้าหากทำจนชินแล้วเราอาจจะเอาบอลมาเลี้ยงแบบในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ทำแบบไม่มีบอลก่อน เพื่อเราจะได้โฟกัสกับการ decelerate มากกว่า ก็สองท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากรู้ท่าทางเพิ่มนะครับ อย่างที่ผมบอกครับฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์นะครับ ต่อมาครับเรามาดูท่าทางการ snatch back กันบ้างดีกว่า แบบที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการเคาะบอลข้างขวาเพื่อหยุดที่มันง่ายนะครับ เพราะเราไม่ต้องสามารถ cross over between the leg หรือ behind the back ให้ได้เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ขอให้แค่เราเดาะบอลเป็นก็พอนะครับ การทำท่านี้ครับก็คือการเราถ้าสมมติเราไปทางขวาใช่ไหมก็ให้เราเริ่มเลี้ยงบอลด้วยมือขวานะครับ แล้วพอจังหวะที่เราจะหยุดนะครับก็ให้ก้าวขาขวานะครับพร้อมกับเคาะบอลด้านข้างของขาขวา โดยตอนทำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆย่อด้วยนะครับ และที่สำคัญมากๆ อกต้องไม่ก้มลงพื้นไม่ชี้ลงพื้นนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยมี balance ที่ดีมากขึ้นตอนหยุดนั่นเองนะครับ ในส่วนของเท้านะครับผมอยากให้ชี้ตรงไปในทิศทางที่เรามาเลยนะครับ เพื่อที่เข่าเราจะได้ไม่พังนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆอยาก ankle break ได้นะครับก็อย่าลืมใช้เทคนิคการชนที่ผมบอกไปด้วยนะครับท่านี้นะครับเราอาจจะเอาไว้หยุดเพื่อที่จะถอยกลับมาชูตแบบนี้ หรือเราอาจจะเอาไว้หยุดเพื่อ hesi แล้วไปต่อก็ได้นะครับ หรือเราเอาจะหยุดแล้วเพื่อ cross ก็ได้ ทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราเลย เรามาดูท่าที่ สอง ของการหยุดที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือการ snatch back ซึ่งท่านี้นะครับมันมีหลายแบบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ cross ด้านหน้า between the leg หรือ behind the back แต่ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือท่า between the leg หรือ snatch back แบบลอดขานั่นเอง ที่ผมเลือกอันนี้นะครับก็เพราะว่ามันเป็นการที่เราเห็นกันมามากแล้วนะครับและมันโดน steal ยากกว่าการ cross เพราะถ้าสมมติเรา cross ด้านหน้าใช่ไหมตัวประกบก็สามารถแหย่มือมาแย่งบอลได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ง่ายกว่าการหยุดแบบ behind the back อีกด้วยนะครับผมเลยจึงเลือก between the leg มาให้ การ between the leg นะครับมันจะเป็นการ between the leg แบบข้างนอกมาข้างในแบบในคลิปนี้เลยนะครับไม่ใช่ข้างในไปข้างนอกแบบที่ปกติเราทำกัน ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆให้ฝึกท่านี้แบบตอนอยู่นิ่งๆให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยทำแบบเคลื่อนที่ ตอนเราทำท่านี้นะครับตำแหน่งการวางเท้าเรานะครับจะต่างกับการเคาะบอลด้านข้างนะครับโดยท่านี้นะครับผมจะให้วางเท้าแนวขวางแบบในคลิปนี้เลยนะครับมันจะช่วยให้เราหยุดได้เร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนของขาหลังนะครับผมให้งอลงแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่เหมือนกับการเคาะด้านข้างนะครับก็คือถ้าเราไปขวาก็ให้เอาขาขวานำตอนหยุดเลี้ยงด้วยมือขวา ถ้าไปซ้ายก็ให้เลี้ยงด้วยมือซ้ายและตอนหยุดก็ให้ใช้ขาซ้ายนำในส่วนของหัวไหล่นะครับตอน snatch back นะครับให้เราบิดไหล่เข้าหามือข้างที่เลี้ยงบอลนะครับสาเหตุอะไรคือเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับพอ snatch เสร็จนะครับก็ให้เราเอาไหล่กลับมาที่เดิม และเหมือนกับการหยุดแบบอื่นครับเราต้องใช้ off hand และหัวไหล่มาดันตัวประกบด้วย โดยจังหวะที่เราชนนะครับก็ต้องเป็นจังหวะที่เราหยุด แล้วกำลังจะเอาบอลลอดขานั่นแหละครับและนี่แหละครับก็คือสาเหตุที่ทำไมผมถึงบอกให้เพื่อนๆบิดไหล่นะครับเพราะจะทำให้เราเนี่ยสามารถดันตัวประกบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็คือให้เอาไหล่ที่เราบิดไปอ่ะชนตัวประกบนั่นแหละครับในส่วนของอกนะครับผมก็ยังเน้นให้ไม่ก้มนะครับเพื่อที่balance ของเราจะได้ดีแล้วไม่ล้ม ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเวลาผมไม่ก้มอกลงไปนะครับมันจะทำให้ผมเลี้ยงไม่ติดขาตัวเองนะครับผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมทำแล้วมันดีกว่าท่านี้นะครับเราก็สามารถนำมาทำได้หลายแบบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะ snatch back เพื่อ step back แบบ Harden หรืออาจจะ snatch เพื่อส่ง หรือ snatch เพื่อ hesi หรือว่าและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการหยุดและ snatch back เพื่อนๆก็อย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่ผมลงนะครับและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์คลิปนี้นะครับมันจะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยทีเดียวนะครับและถ้าหากเพื่อนๆแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณได้ก็จะยิ่งดีเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย